สวัสดีครับวันอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามผลงานของวงองลางอ่อนสอนอีสานหรือวงองลางโรงเรียนศรีกันวนวิทยาคมอำเภอกันวนจังหวัดขอนแก่นครับในปี2539โรงเรียนได้ตั้งชมุมดนตรีพื้นเมืองขึ้นมาเพื่อรองรับนักเรียนที่มีความรักและชื่นชอบในศิลปะกัรนธรรม ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่นและบูรณาการให้เข้ากับกลุ่มสะะาระการเรียนรู้ต่างๆด้วยต่อมาเราได้ตั้งบ้านอนอนซอนอีสานขึ้นเพื่อรวบรวมลูกศิษย์ลูกหาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเพื่อเผยแพร่ผลงานต่อชุมชนหลังจากที่คุณครูทุกคนได้ทุ่มเทการเรียนการสอนกับลูกๆแล้วยังสร้างความตระหนักในความรักความสามาคัคคีความช่วยเหลือเจอจุนซึ่งกันและกัน บ้านหลังนี้จึงเหมือนว่ามีพ่อแม่ลูกที่สมบูรณ์และทั้งหมดทั้งปวงเราได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนเป็นอย่างดีข้าพอดีจากข้างนอกก็ให้การสนับสนุนงบป,ประมาณด้วยเช่นกันคุณครูบาอาจารย์ในโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออยู่เนืองเองและเด็กๆก,ก็ช่วยเหลือเราเช่นกันจากเวลาจำกัด เราไม่สามารถที่จะนำรูปภาพต่างๆให้ดูได้จึงขออนุญาตแนะนำการจัดเก็บคข้าวๆโดยจัดไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นปีๆไปเริ่มจากปี2,539เป็นต้นมาต้องการดูปีไหนก็คลิกเข้าไปดูทั้งรูปถ่ายหรือวิดีโอนะครับมีลูกศิษย์หลายคนได้มาโหลดออกไปทำผลงาน ทำแฟ้มผลงานหรือเอกสารนำเสนอต่างๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคลิกไปดูเางานที่วัดสมรลกฏเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร นอกจากนั้นเรายังจัดเก็บในรูปของข้อมูลเอกสารประวัติผลงานการแสดงในส่วนของงานศิลปาตรกรรนักเรียนเราก็ได้เข้าร่วมทุกทีแข่งขันทั้งแบบรวมวงแบบเดี่ยวดนตรีพื้นบ้านทุกประเภทศเช่นเดี่ยวพินเดี่ยวแคนเดี่ยวโบทและปรงหลักแข่งขันรำวงมาตรฐานระบ,บีงมาตรฐานทั้งระดับมอต้นและมอปลาย พศ2556ได้รับเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับชาติระเบมมาตรฐานหมอปลายการแข่งขันตลกก็ได้เหรียญทองระดับชาติเช่นเดียวกันในส่วนของการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองแข่งขันระดับภาคจัดให้เป็นการแข่งขันระดับชาติพศ2560ที่จังหวัดขอนแก่นได้เหรียญทองอันดับที่หนึ่งปี2561 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งและปีล่าสุดแข่งขันที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันพศ2545นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ที่ได้แสดงวงโปงหลาหน้าที่นั่งสมเด็จพระเทพพระราชาสดาสยามบรมราชกุมารีได้ทำสื่อการเรียนการสอนดนตรีพื้นบ้านเผยแพร่ ในรูปแบบต่างๆได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวหองป,ประเทศไทยให้เดินทางไปแสดงที่ประเทศจีนเกาะฮ่องกงในปี2544ทศ2545แสดงที่จังหวัดนราธิวาสและศึกษาดวงานที่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียพศ2547แสดงที่เมืองกวางติประเทศเวียดนาม โดยมีพาณิชย์จังหวัดคอนแก่นเป็นผู้สนับสนุนที่พศ2548ไปแสดงที่เมืองเวสป,ประเทศเวียดนามเช่นเดียวกันพศ2 5 5 6แสดงคอนเสิร์ตโอคลงลามอันยิ่งใหญ่ที่แขวงหลวงประบางสนับสนุนงบประมาณโดยบริษัทสยามลานช้างพศ2559แสดงเผยแร่ศิลปะวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้าน แแขวงชัยบุญสสภพวราหเช่นกันปี2553ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนรสุดาสยามบรมราชกุม,มารีปี2556รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ายิงกจุลาพรวลัยลักษณ์อัครราชกุม,มารีปี2559ได้รับรางวัลชนะเลิศ แข่งขันวงโปรงลางชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชการที่9ซึ่งมีถ้วยเดียวในประเทศไทยและในปีนี้ก็ยังได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานการจัดการเรียนการสอนรนดรีพื้นบ้านยอดเยี่ยมโดยกระทรวงวัฒนธรรมปี256 1ได้รับรางวัลทนะเลิศของถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพร,รัาร,ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขันโวงลางที่งานเทศกาลงานใหม่จังหวัดขอนแก่นปี2563ได้รับถ้วยรางวัลพระาชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงในการแข่งขันวงโปงลางจริงแชมป์ประเทศไทยซึ่งจัดโดยกรมพระราศึกษาในปีพศ2565 เราก็จัดก,การแสดงได้ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันในการแข่งขันวงพวงรงาง,งชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดคนครราชสีมาได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับปีพศ .2560 ก็ได้กลับมาครองถ้วยรางวัลพระราชทานซึ่งจัดโดยกรมพระราชษาอีกครั้งหนึ่งซึ่งจัดได้ว่าเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่และถูกเผยแพร่ออกไปตามสามอต่าง ท่านสามารถรับชมได้ในช่องยูทูบเช่นไก่ทอดโปรดักชั่นหรือช่องของคุณครูทุสพอตคนทาช่องวงปวงลางปอดอดีสัตว์ก็ได้นี่คืออีกความภาคภูมใจของเรา ชาวซีกตะวันตกที่าก